ดีครับเป็นไงบ้างชื่ออะไร
ชื่อเมย์ค่ะ อะไรก็ต้อง
รอน้องเมย์เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นนี่
ซี อี โอคนใหม่
ซีซีโอ
ซีอี โอคนใหม่ค่ะ
ซี อี โอใหม่เหรอโอเคแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรลูก
ค่ะ ทำงานในบ้านค่ะ
แม่บ้านอีกแล้วเหรอ โอ้ทำไมแม่บ้านเดียวจัง
ใช่ค่ะ
ทำไมทำไมชอบทำงานแม่บ้านหรือว่ามันไม่มีทางเลือกลูกหรือว่าไง
ทำเรื่องค่ะ ต้องทำในบ้านค่ะ ก็เลยตอนนี้หนูก็มาเจอกัน
อ๋อ
ก็ดีมากเลยค่ะ ก็ดีหนูก็มามามาเจอกับดบดีเนี่ยทำดบดีสิบห้าวันได้ทอนหนึ่งบาทค่ะบอสหนูดีใจมากๆดบดีครับ
โอ้ เหรอ
มากเลยค่ะ
จ้าแล้วก็ไอ ทำงานแม่บ้านมากี่ปีเนี่ยอายุเท่าไหร่เรา
หนูอายุยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามปีทำมากี่ปีในแม่บ้านเนี่ย จะบอกนะเด็กๆแปดปี
ทำมา ค่ะ
อืมนะ แปดปีเลยเหรอ
ค่ะ
นานอยู่นะ โอเคตื่นเต้นไหมมาเจอที่นี่
ตื่นเต้นมากเลยค่ะบอกไม่รู้จะพูดยังไงแล้วตื่นเต้นแบบดีใจมากเลยค่ะคุณรู้พูดไม่ออกแล้วค่ะ
ชาบูคือชา
ไปกิน
เหรอ
ชาบูด้วยค่ะวันนี้ไม่เคยกินเลยค่ะ
เคย ชาบูเคยกินไหมชาบูไม่เคยกินเหรอ
ไม่เคยกินค่ะ
เหรอโอ้โห
ค่ะ
โอเคโอเคนะเป้าหมายต่อไปซื้ออะไร
ไปซื้อ iPhone ค่ะ iPhone สิบสี่ค่ะบอส
เออจะใช้เวลากี่วันใช้เวลากี่วัน
พี่ฝนกับพี่ พี่เวงเขาจับแต่โทรศัพท์ iPhone ค่ะบอสหนูคนเดียว โทรศัพท์อันนี้ให้ด้วยค่ะบอส
เหรอ